ครั้งแรกที่ยายเก็บเนาะจ้ะ อันอันชีล้อมเนาะจ้ะบ้านเฮาจ้ะผักหนอกค่ะแซ่บหอมป่าสวัสดีจ้าสุขุสุคน มาเด้อหมู่เพิ่นไปเก็บผักกระเทียมตึมตึมจ้ะถ่ายดอกไม้ปันเบิงดอกไม้ป่าขาวอักล่างามค่ะค่ะทุกคนหุ่นผสมดอกผักหนอกสีเหลืองๆมาเด้อจ้ะเด้อไปเก็บน้ำกันสิได้หลายสำใดผักกระเทียมจ้ะนี่จ้ะแต่ว่าอยู่ข้างทางค่ะ เนี่ยพุ่นแม่นเบิดจ้ะเขียวๆนี่
Wow.
แต่ข้างทางนี่บ่เอาเนาะจ้ะเนาะจ้า
Wow.
มาเด้อมาเด้อจ้ะมาเด้อพี่น้องนี่ค่ะครั้งแรกที่ยายเก็บเนาะจ้ะอันอันแต่กะพอรู้เนาะค่ะ ศึกษาแล้วจ้ะเอ้ยเพิ่นพามาเก็บ มาเด้อเพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดกินกะแซ่บเนาะจ้ะยายก็เห็นแต่ในคลิปพุ่นนะมีแต่ต้นงามๆพี่น้องกระเทียมป่าจ้ะทุกคน นี่ค่ะ มีดอกพร้อม งามจ้ะงามอุ้ยเก็บบ่ถือค่ะทุกคนหลายคักจ้ะหลายคักดอกจ้ะดอกนี่โอ้ยหลายคักค่ะทุกคนเก็บจนบ่ถือ <laughs> หลายหลายก็ได้นี่จ้ะเพิ่นเป็นหมากก่อนเนาะจะมาเก็บหมากเพิ่นเก็บดอกเพิ่นไปพัดงามจ้ะหอม กินแบบกินผักกระเทียมนั่นแหละค่ะหอมจ้ะหอมแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด เออ ชอบก็คือไฟเซอร์ดีนะ ที่ไล่ซีเปียสามีอีก
แม่น ต้นใหญ่แล้วก็กินบ่แซ่บเธอ กระเทียมป่าหอมๆค่ะ มาเด้อผู้ใดอยากมาเก็บซอยกัน โอ้ มีดข่อยก็บ่เข้า งามอ่อนๆ ดอกก็ออกมาพร้อม มีดอกพร้อมตัวนั้น ดอกมันตะเกาะอยู่
โอ้ยกำลังเป็นดอกจ้ะทุกคน งามจ้ะ ยายก็เห็นแต่ในคลิป เพิ่นเนาะจ้ะผู้ใดก็ว่าแซ่บผู้ใดก็ว่าแซ่บ ยายมาพ่อยายสั่นผุดๆจ้ะ <laughs> พูดนะ งามจ้ะงาม ได้คอยเก็บเอาค่ะทุกคน นี่จ้ะ เอาบ่เบิดดอกแต่ว่า ก็เห็น ไปปีที่แล้วนะ มือห่าวเอารถยังไงเลยเลย <laughs> หลายปานนี้ติบ่ต้องย่าน พี่น้อง <laughs> คอยเก็บเอาจ้ะ นะผลงานจ้ะทุกคน พูดอะ พอแล้วเอามือซิมเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ พูดอะของเอื้อยเพิ่นตะกาหน่อยงามงาม นี่จ้ะ พอแล้วไปเก็บเอาอันผักหอมบัดนี้ผักหอมป่าบัดนี้ผักบัวจ้ะ ไป อ๋อเก็บจนสั่นเลย จะพูด ปุ่นจ้ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ยป่ากระเทียม มาเด้อมาเก็บน้ำยายโคกเขียวเด้อค่ะเด้อ ปุ่น เสียงกากะฮ้องเสียงนกกะฮ้องงามคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน แซ่บจังสิมาเก็บเอาใหม่จ้ะ อันนี้ผักชีล้อมเด้อค่ะเด้อ นี่ผักชีล้อมจ้ะ เนี่ย นี่ใบเพิ่น อันนี้ใบอ่อนเนาะจ้ะเก็บเอาอ่อนๆจังสิจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ ยายเก็บเอาจังหน่อยกันเด้อ นี่จ้ะ นี่ค่ะผักชีล้อมไปออม แกงอ่อมกินกับแจ่วเฮ็ดสลัด ได้หลายอย่างคือกันค่ะผักตัวนี้ก็ได้ หอมจ้ะหอม ผักชีล้อม Kannst du auch erstmal? นี่จ้ะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ชีล้อมมาจากบ้านเฮาเพิ่นเอิ้น โอ้ ย่างผ่านเฮ็ดยาจ้ะ นี่จ้ะผักหนอก ตัวนี้ผักหนอกเนาะจ้ะ นี่ดอกเหลืองๆนี่ค่ะดอกงามๆ อันนี้ผักหนอกอันนี้ก็กินแซ่บด้วยจ้ะ แต่ว่าเป็นดอกแล้วนี่ห้ามเก็บเนาะค่ะเพิ่นสิสะสมพิษเนาะจ้ะ ตามที่ยายศึกษา บ่ให้กินเด้อค่ะเด้อเป็นดอกแล้วเด้อเป็นพิษจ้ะ กินแต่ตอนบ่มีดอก โอเค นี่จ้ะ กลุ่มนี้บ่ทันออกดอกค่ะ จ้ะผักหนอกค่ะแซ่บ กินกับป่นเด้อจ้ะเด้อ ป่นปลาน้ำพริก ป่นปลาทูเด้อค่ะเด้อแซ่บ เนื้อกะล้างน้ำดีๆ รสชาติแบบผักหนอกบ้านเฮาเลยจ้ะแต่ว่าบ่สูนแห้งเนาะจ้ะ บ่สูนแห้งเฮาผักหนอกบ้านเฮาดอก เอ้าขาด ขาดจะขาด บ่ทันได้ออกดอกมอง นี่จ้ะพอ ผักหนอก ดูมุสตาพี่เสียน มาค่ะบัดนี้ หอมปลา ผักบัวปลาจะเอาจังซี่ละ ปล่อยหัวเพิ่นถิ่มไว้นี่เนาะค่ะเนาะ ปีหน้าเพิ่นจะได้เกิดอีก อุ้ยหญ้าตำแยจ้ะทุกคน หญ้าตำแยดาบมือ เอาจังซี่ละ เนี่ย โอ้ลกปันลกก้าจ้ะ นี่ค่ะ มาสอบเอาอยู่บ้าน โอ้ยนั่น เจ็บแล้วจ้ะหญ้าดาดมือ ไม่ได้จิ้มเอาได้เลย ลกเอาเลย ผลงานจ้ะ ฮอดบ้านแล้ว นี่ค่ะ กระเทียมป่ายายเอาอัน ติดหากมานำหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ผักนอก ได้ผักสามอย่างสี่อย่างจ้ะ อันนี้ผักชีล้อมเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ผักนอกเป็นตะกินตะกินพี่น้อง นี่ก็กระเทียมทางยายนี่ บ่ต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ผลงาน แล้วก็ต้นหอมจ้ะ ผักบัวบ้านเฮาหั่นล่ะนี่ ยายก็เอาหากเพิ่นมานำน้อยหนึ่งว่าสิปลูกใส่กระถางลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามได้ผักสี่อย่างจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำในเด้อค่ะเด้อ สุขุสุคน ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์พร้อมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า